เฮ็ดหยังแม่ ฮะ
ขามต้นหนึ่งก็สิกินเบิดแล้วนั่นหรอก
ขี้บ่บัดทีนี้
มันก็ขี้สั่นแล้วขี้
ใส่น้ำหลายหลายแม่ใหญ่ใส่น้ำน้อยมันมาสิขี้
อืมใจหน่อยยังไงดอก
เต็มแก้วล่ะ กินซดให้เบิด
มีแต่กินมื้อหนึ่ง
อ่า
กวดนี่
อ่า
มันได้นั่งอีก
กินน้ำอิหยังอีก
กินน้ำกินน้ำเปล่าก็กิน
อ่า กินข้าวกับหยังตอนนี้
ก็จู กับเกลือ
แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บก็ตั้งใจกินเอาเนาะ
<laughs>
บ่อยาก
บ่อยากจักเทื่อ
ต้มไก่ก็มีหาบ่กิน
บ่อยาก
อืม
อยากกินอิหยังทั้งชีวิต
บ่อยากกินหยังดอกเด้
อยากกินแต่หมาก
อืม
แซ่บบ่กินหมาก
แซ่บ
เดี๋ยวกินหมากแล้วไปตัดผมเด้อ
อืม
ถ้าพร้อมเอิ้นเด้อ
เออเออ
นี่พาไปตัดผม ไถออกเบิดหัวเลย เอาให้งามงามเลย แต่เช้านี้อาบน้ำยัง
บ่
อาบตอนใดที่น้ำ
บ่อาบ บ่อาบดอกตัดผมอยู่
เออ ตัดผมแล้วค่อยอาบเนาะ
อืม
ตัดผมให้งามงามเลย มื้อหนึ่งก็บ่คิดอยากหยังจักอันบ่แม่
บ่
ยาก็จัดกินเองได้ สบาย บ่ต้องไผมาเฮ็ดยุ่งนำกู